กล่อมคนเหงา
พี่น้องต่อ อี พี สามเลยครับ
ฟังครั้งใด ขึ้นได้ไหมใจคิดถึง หนุ่มใดหนอส่งเสียงโซมาเข้าคลึง ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ทำปากลงเฝ้าหลงมนต์
เฝ้าหลงมนต์
อ่ะต่อขึ้น
คนสีซอ
ได้ลูกได้ นั่นแหละ ได้ มั่นใจเริ่มมั่นใจขึ้นไปอ่ะนุกเกิดนุกนุกเกินเองลูก
แต่หนูติดอะ
เคบายเนาะ
นุกเกินเองจักรอบ
มนต์เสียงซอ
อย่าไหล
จิบน้ำจิบน้ำ
อันม่นอันม่นนี่ม่นนี่บ่ต้องม่นบ่ต้องม่นยาวปานนี้มนมนเสียงมน
มนต์เสี
เสียง
ยง
เออบ่ต้องม่วนยาวคันม่วนยาวแล้วมัน
มนต์เสียงสอนอีสีเสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มได้นอส่งเสียงซอมาเคล้าคลึง ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์คนสีซอ
นั่นแหละ ได้
คนสี
เริ่มเริ่มเสียงแหบแล้ว
ซอ
เออ เอาล่ะลูก
หนูแบบหนูลองเขาเดี๋ยวหนูก็ชิมแล้ว
นี่ นี่
วันนี้สีซอเป็นไงบ้างแม่
แล้วหนูรู้สิแก่ปะ
สีซอเป็นไงบ้าง
ซอก็เหนื่อย
เพราะว่าหนึ่งพักผ่อนไม่เพียงพอ มันงานกรุงเทพเนาะเขาก็ต้องพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นก็เข้าใจอยู่ดอกว่าหนูพักผ่อนไม่เพียงพอ
แม่
แล้วก็สิให้มาลองหลายๆรอบอะ
รักษามาตรฐานตัวเองแต่ละรอบ
รักษามาตรฐานตัวเอง แม่ถึงศึกษาไปทีละหน่อย แม่สิ แม่สิบ่สอนหลายบ่บ่สอนหลายอย่าง
เขาทำหน้าที่หลายอย่าง
เพราะทำหน้าที่หลายอย่าง
สมองกัน
ขอให้เกินได้ทำให้มันดีทำให้มันโอเค แม่ว่ามื้อนี้มันสิได้จักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์มื้อหน้าต้องฮอดร้อยลูก
ต่อเอานะ
บ่มีอิหยังสิเกินความพยายามไปได้ ขอให้หนูตั้งใจและพยายาม ความสำเร็จจะตามมา พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอยู่ดอกเพิ่นท่าเบิ่งปานหยัง
กลับลงต่ำๆลูก
โอเคลูกโอเค
เพราะว่าเอฟ ซี เพิ่นหาเอาชุดมาให้เพิ่นถ่ายอยู่
อ่าโอเค
แม่หญิงเกาหลีเพิ่นมา
ลูก หนูต้องทำให้ได้ทำให้มันดีที่สุด
ค่อยๆเก็บไปเนาะแม่เนาะบ่ฟ้าว
คิดว่าดีอ่ะ เดี๋ยวมื้อแลง
แม่ติ๋มจอบฟังเบิ่งเอง
แม่สิ อาจจะไปยืนดูข้างตู้ก็ได้
ใช่ใช่
โอเคสู้
เขาเริ่มไว
เดี๋ยวเอาเอา
ๆแม่ก็สิแต่งหน้า
รบกวนเวลาแม่ใช่วันนี้เขาเริ่มไว
ไอพ่อพ่ออนันต์พ่ออนันต์ฝากเงินมาให้หนูสองร้อย
เออฝาก
พ่ออนันต์เนอะ
แม่
ให้เราแม็กทำอะไรว่ายังไงแม่ติ๋มอ๋อ
จ้าขอบคุณจ้า
อันนี้มันกี่ร้อยนี่สอง
โอเคแม่ติ๋มแม็กได้
อันนี้อันนี้สองร้อยไหม
ร้อยไหม
โอเค
เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เดี๋ยวไปคล้องคล้อง
เออสองร้อยเอาเอาเอาชื่ออันนี้ออก
เอาเอาเอาชื่อออก
จ้า
เขียนชื่อบ้านพ่ออนันต์
ก็อนันต์ค่ะ
พ่ออนันต์
เอออันนี้
ขอบคุณจ้า
เดี๋ยวไปแม็กใหม่นะครับ
เอาแกะเอาเด้อ
เอาเดี๋ยวไปแกเอาไปแม็กไม่
จ้า
พ่ออนันต์เอาลูกเอา
ก็ได้จ้ะ
แล้วแม่สิเด็ดรบกวนเวลาแม่แม่รบกวนเวลาแม่นะครับ
ขอบคุณพ่อนะขอบคุณแม่ติ๋
ครับ
ขอบคุณค่ะสาวหน่อยน้ำเพื่อนโชว์เนาะสาขาสอง
ม
ราคาสอง
อ่ากสิมีน้องฮักแพงนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะพอคอยสนับสนุนกับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้โอกาสแม่มาถ่าย YouTube ให้กำลังใจแม่ทุกคอมเมนต์ให้มันพอดีพองามเด้อพี่น้องเด้อจะบากะโอ้ขอบคุณหลายๆมีกำลังใจขึ้นสู้ๆสู้ๆนะคะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะอีหล่ะสู้
เดี๋ยวมือมือหน้าหนูมาหาอีกเด้อจ้า
ๆได้ลูกได้ได้ได้
มันแต่แท้อะ
มาทุกวันก็ได้ลูก
เออ
คุณเราไป
ตอนเย็น
วันนี้เขาจอมือแรก
จำเอาเนี่ยต้นเต้นเขียวเขียวผ่าแดงแดงนี่
มันจอมันบ่มีเวลาแม่กับบ่ค่อยมีเวลาเพราะว่าแม่ก็ต้อง
เอาผ่าแดงๆของแม่
จ้าแม่
แต่งหน้า
จ้า
เดี๋ยวแม่
โอเค
เต้นเขียวเขียว
เดี๋ยวหนูทักหาแม่ก่อนจ้า
ลงรถได้ไปหาแม่ติ๋มแม่ติ๋มกินข้าวอยู่ทางหาได้แม่เกีย
จ้ะจ้ะ
จริง
โอเคสู้ๆเดี๋ยว
แม่ติ๋มแม่แม่หญิงเกาหลีเอาชุดมาไว้
ครับลูก
จ้า
สองขาจ้ะ
ขาจัง
ขาจัง
ขาจังขาไปญี่ปุ่นบ่
ขาโนจัง ขา
ขาไปญี่ปุ่นขาไปจัง
ขาญี่ปุ่น
ขาจัง
ขาจัง
นี่รองเท้าเขาต้อง
นั่งเดิน
รองเท้าต้องเก็บเขาต้องเก็บกับแม่ติ๋มต้องเก็บรองเท้ากับแม่ติ๋มแม่ติ๋มสอดสอดไปจังซี่
เนี่ย
ขอบคุณจ้าแม่
บิวตี้
ครับลูกอ่ะแม่ติ๋มก็แต่งหน้าต่อโอ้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 ยขาอีหลาจังขาข่อยกระจังคือกันนั่งเดินอ๋อ
เอ้ย
วันนี้ก็วันนี้ก็ฟ้าวแต่งหน้ามันต้องมีลำก่อนฉากแรกใช่ไหมแม่โอ้ยดูขาหนู
มาให้กำลังใจอีหลาในเด้อมื้อแลงอีหลาเฒ่า
อีหลาอีหลาแน่น่ะ
ฉากฉากฉากคนฉากไอ้ฉากคนที่หน้าอ่อนที่สุดก็จะปล่อยออกไปฉากแรกลูกมาหาก็เลย
มาเบิ่งฉาบหน้าต่อ
อ้าวดีเด้อบ่มาเห็นสาว
ตอนนี้หกหกโมงครึ่งอาชีพทุ่มครึ่งอยู่บ่ได้หนึ่งชั่วโมง
เป็นนาทีก็
ทันอยู่ใช่ไหม
อัน
ชิวๆเลยใช่ไหม
หน้าน้อยๆงามๆแต่งจังไดก็งาม
อันนี้ก็
หน้าน้อยๆงามๆแต่งจังไดก็งาม
ป๊าดขาจัง วิ่งวิ่งวิ่งอยู่
โอ้แย่งเอาคักแท้
อะไรนะ
คือแย่งเอาคักแท้
เออแยกเอาคักๆแล้ว
คันคิ้วแล้วมันซ้ำแล้วเด้อพี่น้องมันบ่ได้ยากเด้
ถ้าได้คิ้วนี่คือโอเคแล้วใช่ไหม
เออถ้าได้คิ้วมันก็โอเคแบบ
เพราะว่าผมก็ทำแป๊บเดียว
ผมคันบ่ทันรวบตึงก็ได้บ่ได้ซีเรียสนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะก็อยากสอนลูกหลายกว่านี้อยู่แต่ว่ามันบ่มีเวลา
เวลาหน่อย ถ้าถ้าออกตามมันต่างจังหวัดบ้านนอกเข้าน่ะคือมีเวลาหลาย
ออกออกบ้านนอกเราออกอั่น งานเจ้าภาพแบบลำแจ้งจั่งซี้ลูกก็สิอยู่นำจั่งซี้นะ
เดี๋ยวจะเข้ามาหาแม่ทุกวัน
ทีละน้อย
แต่ก็คอยซึมซับเอาละเนาะเป็นบ่ล่ะ
บ่เฮ็ดให้ ซึมซับเราสิไปแบบว่า
ได้มือเดียวมันก็บ่ได้
บ่ได้บ่ได้เขาสิเฮ็ดให้เขาบ่มั่นใจบ่ได้เราต้องศึกษาเรียนไปทีละน้อย
ฟังเสียงเด็กน้อยมันร้องเพลงกำลังเร่งคิวแล้วพี่น้องเขียนคิวแบบเกมมิ่ง
โอ้คันข้อยได้เขียนแบบเจมิ่งนี่เจมิ่งอายข้อยเลยเด้อ
มาเด้อพี่น้องมื้อนี้อยู่ตลาดพลาซ่ารังสิต ตรงข้ามกับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตโอ้โอ้โอ้หาจ้ะมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะแม่ฝากฝากฝากคลิปหน่อยคลิปสุดท้ายแล้วเนี่ย
ฮะเป็น
เอิ้นจังทายไหม
อีพี ใดเนี่ย
ฮะ
อี พี ที่เท่าใดแล้ว
คลิปที่สาม
คลิปที่สาม
เอาเอาต่อเนื่องต่อเนื่องเลยเมื่อกี้น่ะ
อ่าต่อเนื่องจากอ่าจากแม่ติ๋มไทยมาแต่ห้องแล้วก็ลงรถ
เออบุละทายให้เบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบเลย
มานี่แม่นบ่ ก็ฝาก ช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official กลับมาคือเก่าเลยพี่น้องสิไปหน้าหรือบ่ไปหน้าได้ก็ญ้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คันบ่เบิ่งให้ก็แสดงว่าบ่ไป <laughs> แสดงว่าข้อยเจ๊ง
เออ
เออคันข้อยบ่เจ๊งก็แสดงว่าหมู่เจ้าเบิ่งให้แสดงว่าข้อยไปได้
เออ
สิถ่ายให้เบิ่งคุมื้อเด้อบัดนี้เด้อ
เดี๋ยวอีหลาสิเขามาหาซุมื้ออยู่
เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ
ไปไปแต่งหน้าต่อเลย